นี่ไปดูตรงนู้นก็คือจะให้น้องหมาน้องแมวมา train หรือมาเล่นกันได้ค่ะตรงนี้นะคะ สามารถพาสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงมา ตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้ นี่ถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็สามารถเอามาประกวดกันได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้ train นี่อันนี้ก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้ The backyard restricted guideline
Guideline
The dog at the end อ๋ออันนี้คือหมาสามารถเข้ามาได้เอ้าแล้วแมวเหรอ
เออเดี๋ยว dog only pet ก็คือน่าจะหมาอย่างเดียว
เออ นี่เขาก็จะเปิดเป็นเวลา อันนี้คือเป็นเวลาปกตินะคะ ที่เขาจะเปิด แต่ว่านะตอนนี้คือเขาปิดนะคะ
เฮ้ยไปนู้นจะได้ไหมฟัง
คือตรงนี้
ทางขวามันคืออะไรวะอ๋ออันนี้ที่พี่บอกว่าเป็นสนามแล้วมันเคยจัดกันคอนเสิร์ตกันที่นี่
อ๋อ
จะเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตพวกนักร้องดังๆเมื่อก่อนอะ
เดี๋ยวเราไปดู นี่คือแบบสามารถลงไปได้
ใช่ใช่
เฮ้ยมีแม่น้ำตรงนั้นด้วยอ่ะ
ใช่มีแม่น้ำด้วยก็ไปเดินเดี๋ยวไปเดินตรงนั้นไง
ไป
เดี๋ยวดิ
ไปไหน
ข้างในยังเดินไม่ครบเลยอะ
อะไรอะไรกันอ๋อ
เออ ใจเย็น
ตอนนี้คือแบบมันตื่นตาตื่นใจอ่ะ
<laughs> ไปทางขอบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราดูตรงนี้
ไม่ นี่สวยมา
อ๋ออันนี้คือเป็นโดมที่เขาเคยมาจัดคอนเสิร์ตกันตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นคอนเสิร์ตของใครอ่ะ
เหมือนนักร้องดังๆของเขาอะ
เออเป็นนักร้องดังๆของคนฟิลิปปินส์นะคะ ใคร
นี่เรามีที่ออกกำลังกายด้วยเล่นสเก็ตบอร์ด
ใช่ก็จะมีแบบที่ออกกำลังกายที่เตะฟุตบอลคือมีสนามเราสามารถมานั่งชิลกันตรงนี้ได้
พี่ว่าเหมือนเป็นแม่น้ำหลักของเขาเลยตรงเนี้ยแม่น้ำที่ไหนอะ
อันนี้น้ำอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้แม่น้ำอะไร
เดี๋ยวเราลองไปดู มีที่ให้จอดจักรยานด้วยนะคะตรงนั้น คนตอนนี้คือมานั่งชิลแบบครอบครัวพากันมาปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านล่างเยอะเลย เดี๋ยวเราไปต่อด้านในกันดีกว่า
ร้าน Nice to Meet You นี่เหมือน เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เหรอเหมือนที่คุ้น
ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองไปดูร้าน Nice to meet you นะคะ Nice to meet you
ๆไม่
ที่เป็น เรา
อันนี้จากมุมสูงเหรอ
คือด้านล่างเขา ปกติมันจะมีน้ำนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือเขาไม่ได้ปล่อยน้ำ มันก็เลยแห้งแบบนี้ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะถ้าเกิดว่ามีน้ำเนาะ
สวยใช่มีน้ำพุนิดหน่อยนะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นที่ให้หมาแมวมาเล่นได้ เอ้ยได้แค่หมา
ได้แค่มาอย่างเดียว
ใช่ อันนี้ร้านปิ้งย่าง
ปิ้งย่างเหรอเออนั่นคือมิดยูใช่ใช่ใช่
ใช่ นี่นั่นเป็นลูกอะไรกลมๆ
ไม่รู้ว่าเขาแข่งอะไรกันเนาะ น่าจะเป็นการแข่งอะไรกันสักอย่างหนึ่งมั้ง อืม ก่อนหน้านี้เขาปิดส่วนเนี้ย เขาไม่ให้เข้าเหมือนว่าพอเปิดโควิดเขาก็ให้เข้า
อ๋อ อ๋อ
อืม ถ้าแดดร่มคงโอเคสวยละ
ใช่เฮ้ยตรงนี้ร้อนอ่ะเดี๋ยวขอเดินไปดู
ดูดิพี่ก็ไม่เคยเดินมาตรงเนี้ย อ๋อได้เดินทะลุไปได้
โอ้
ร้อนบ้างเหอะ
ร้อนมากรีบเดินค่ะรีบเดิน
ไม่แนะนำอาหารกันเหรอ
อ๋อร้านอาหาร เฮ้ยตรงนี้จะมี beef barbecue แล้วก็ pork barbecue เป็นบุฟเฟ่ต์ไหม
ก็เหมือนบุฟเฟ่ต์ไหม
อ๋อ
เป็นเซตอ๋อเป็นเซต
เป็นเซต อันนี้จะเป็นเซต ก็ถือว่าค่อนข้างแพงอยู่นะเนี่ย
1,300 1,900
เฮ้ยแต่อันนี้คือไปกินที่ไหนต้องไปลอง
อร่อยนะบีบมะนาวหน่อยนะ
ทอดใช่ ใช่คือแบบแซ่บเวอร์
เดี๋ยวมันจะไปทะลุกับร้านเกาหลีเหมือนกันปิ้งย่างบุฟเฟ่
อ๋อ
ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
เนี่ยแถวนี้จะสร้างคอนโดกันเยอะนะคะส่วนมากคนจีนหรือว่าคนต่างชาติจะชอบมา พักที่นี่แต่ว่าณตอนนี้คือ สถานการณ์โควิดด้วยเนาะคนเขาก็กลับบ้านคนไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นปกติคือคนจีนเยอะมากๆใครอยากจะหาหนุ่มจีนสาวจีนสามารถมาแถวๆนี้ได้เลยนะคะ แค่คอมเมนต์
สายเจ๊กนะ
ใช่สายเจ๊กสายตีอะไรเนี่ยคือแบบสามารถมาตรงนี้ได้เลย
ฝั่งนี้คนไม่ค่อยเดินเท่าไหร่มันเลยเงียบเลยอ่ะ
อืมคือมันมีเยอะมากเกินมันก็เลยแบบ
ใช่มันกว้าง
มันเดินไม่ทั่วเนาะ
แล้วก็ มันเอาดอด้วยอ่ะเอาดอ
นี่ตรงนี้คือแบบ
ที่จอดรถ
พื้นที่เยอะมากอันนี้คือแบบ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ปกติรถน่าจะเต็มหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยคือแบบ ที่จอดรถทั้งนั้นเลยนะคะตรงเนี้ย ตรงนี้คอนโดสร้างใหม่ คือแบบอันเดิมก็มีค่อนข้างจะเยอะนะคะแถวตรงนู้นตรงนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ เพิ่มขึ้นมาอีก
ซีฟู้ดไอแลนด์
ไหนอะอ๋อซีฟู้ดไอแลนด์ เขาปิดอยู่นะคะ คือร้านปิดหมดเลยอ่ะ ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้ว
เพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
อ๋อ
ร้านหลักๆอ่ะ
ร้านหลักๆจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ใช่
ตอนนี้คือแบบปิดหมดเลย แต่ว่าลมดีมากเลยนะ
พื้นที่เป็นของเราเลย
คอนโดคือสามารถถ้าเกิดว่าคอนโดนี้เสร็จก็สามารถเดินทะลุเข้ามาใน
อืม
Ayala Mall ได้เลยคือสะดวกสบายเวอร์
เข้าห้างได้เลยแล้วมีครบหมดแล้ว เขาจะมีร้านคนจีน support ไว้หมดเลย
อืม คือดีอ่ะอุ้ยตรงนั้นมียิมด้วย
มีบินเนี่ยไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูมีตู้กดน้ำอยู่แล้วแต่ว่าเขาปิดนะคะ
เออเขาไม่เสียบปลั๊ก
ใช่เขาไม่เสียบปลั๊กเขา ให้บริการแล้ว
อ๋อก็อันเดียวกันแหละเมื่อกี้
อ๋อเออใช่ใช่อันเดียวกัน
อาจจะภาพมุมสูง
นี่มันเดินทะลุมาเฮ้ยอันนี้มีปีนเขาด้วย
ใช่มีปีนเขา
เฮ้ยน่าสนใจ
เขาเรียกว่า trekking ไหม
hiking ไหม
hiking เออใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่แหละพี่ว่า ปีนไหวไหม
ไหวเราต้องไหวเราอยากลองอ่ะ
พี่เห็นคนปีนอยู่นะก่อนหน้า
เฮ้ยเหมือนว่าจะเปิดนั่นแหละ
อืมเปิดเปิด
เฮ้ยนี่คือน่าสนใจอ่ะ นี่เขามีให้แบบปีนหลายอันด้วย
เท่าไหร่ไม่รู้
มีหลายเลเวลที่ปีนนะคะ
เดี๋ยว น่าจะยากนะ
ก็เย็นอ่ะ
เออ
ก็จะแบบน่าสนใจ
อืม
แต่ว่าเราต้องมาเช่ารองเท้าอะไรของเขาอีกเยอะแยะมากมายที่ข้างในคือใหญ่อยู่นะ
อืม
มันแค่เป็นส่วน หน้าแรกอ่ะ เท่าไหร่เนี่ย
เหนื่อย
อ๋อเข้าหนึ่งครั้งก็คือ600
ราคาก็ แล้วก็มีค่าเช่าอีก
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ มัน
มีเข้าหนึ่งครั้งก็คือ600เปโซแล้วก็มีการค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็จะแยกต้องมีแบบรองเท้าด้วย อันนี้ร้านจะเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะคะ
จริงๆมัน คือสไตล์จีนแต่มันมาเปลี่ยนอะ
A Bite of Hunan อ๋อจากจีนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นของโคเรีย เกาหลี เฮ้ยอันนี้คือแบบสามารถเอา
บุฟเฟ่พี่ก็เห็นป้ายอยู่499
นี่ไง
ใช่ใช่นี่แหละ อ๋อนี่แหละไอ้สามยับอ๋อสามยับมันเป็นตรงนี้เป็นของสามยับ เป็นของสามยับ
สามยักษ์คืออะไร
สามยับที่เป็นบุฟเฟ่เกาหลีนี่แหละ
อ๋อ
เนี่ย food truck ของโตเกียวโตเกียวเนี่ย อาหารญี่ปุ่นอะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยเหมียวเหมียวเนี่ย เนี่ย499อะ
อ๋ออันลิมิต
ใช่ ก็ร้านที่เหมียวเคยกิน
มี 499
อ๋อใช่ป่ะ
ไม่ใช่ร้านที่เราไปกินไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่คนละร้านไง เหมียวได้เคยกินแล้วยัง
อันนี้ยังไม่เคยกิน
อืมเราไปดูโตเกียวนั้นด้วย เหมือนว่าเป็นที่ outdoor ของเขาอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
อืม
คือแบบบรรยากาศดีอ่ะ
ใช่แล้วเขาเปิดไฟตอนกลางคืนด้วยนะ
เออ
ในคอนโดที่สุดอ่ะ
พูดมากมันเริ่มหิวน้ำแล้วเนี่ย มีโรงหนังด้วยเหรอ
มา มาโมโลมาโมโลมีโรงหนังด้วยใช่
มาโมโลเหรอ
ไม่รู้จักเหมือนกันน่าจะไม่ใช่หน้าอาหารปินนี่แหละ
อันนี้ เหรอ อันนี้ banana apple เฮ้ย เค้ก
เค้ก
เค้กคือเค้กที่นี่ราคาแพงอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันไม่ติดแต่ยี่ห้อ
รอ
บางทีไม่ถึงพันก็มี
รอแต่ว่าของอะไร
ฮะ
Red Label
แพงไหม
เอสอะไรสักอย่างอ่ะคือแพงมากปอนด์แค่เนี้ย
เท่าไหร่
ไม่แน่ใจว่าถึงครึ่งปอนด์หรือเปล่า ประมาณ700-800อ่ะ
อร่อยไหม
ไม่เคยกินมันแพง
เออ ร้านนี้มี
มีร้านชาไข่มุกอ่ะ
ฮะ มีร้านชาไข่มุกด้วย
อะไรอ่ะ
ร้านเมษาไง เดือนเมษาไง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ร้านอาหารปินสไตล์ปินเนี่ย
มีอะไรเนี่ยอ๋อ อันนี้คือเป็นอาหารที่ คน
ซีซิกอ่า
เขากินกันเยอะเหรอ
เนี่ยใช่
อืม ร้านอะไรอ่ะ
แมชินาโต้อาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีชาไข่มุกด้วย
รอ
เออ อาหารญี่ปุ่น
อาหาร อาหารญี่ปุ่น
อืม
แต่ว่า
สไตล์จีนเหรอ
อาหารจีนอาหารจีน
เหรอ
แต่ว่ามีร้านมีไข่มุกขายด้วย
อ่าเหมือนไข่มุกจะเด่นกว่า
ใช่
อาหารนะ
เด็กแล้วค่ะเยอะมาก
เออให้เหมียวดีใจเลย
โอ้ยเราก็นึกว่าเป็นร้านไข่ชาไข่มุกคือแบบดีใจมากมาก
เออ
ทุกคนเขามีมิสเตอร์ DIY ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันคือสาขานี้ค่อนข้างจะมีของเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกัน นี่เขาจะมี ของ decoration ของต้นคริสต์มาสหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ คริสต์มาสก็สามารถมาดูได้ มีรูปดาว
ที่นี่เขาจัดคริสต์มาสกันไว้ เขาเตรียมพร้อมมา
ใช่ที่นี่คือแบบเขานับถือศาสนาคริสต์กัน เยอะนะคะส่วนมากจะเป็นศาสนาอันดับต้นของที่นี่คือแบบ เขาก็เลยอินกับพวกคริสต์มาสหรือว่าช่วง เทศกาลต่างๆเขาก็จะมี เยอะมาก
ฮาโลวีนอย่างเงี้ย
ๆใช่คริสต์มาสฮาโลวีนหรือว่าอีสเตอร์ต่างๆก็คือจะเป็นโซนของ เอามา วัฒนธรรมนำเข้าจากโซนยุโรปเลยนะคะเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกัน
เหมือนเขาจะขายเป็นเบ็ดเตล็ดนะมีครบหมดทุกอย่างเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ของเยอะมาก
ขายของเบตเตอร์เลตเหมือนที่บ้านเราเลยนะคะมีทุกอย่าง
อืม
ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
เออ
ตรงนี้จะเป็นชั้นดาดฟ้าที่ต่อจาก cinema นะคะร้านโรงหนัง คือสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้เลยตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถมองเห็นตรงนู้นได้ด้วย ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่อยู่ ติดกับห้าง Ayala Mall เลยนะคะ คือแบบผู้คนเยอะมากเลย คือเขาก็จะมานั่งชิลๆกัน แล้วก็มาออกกำลังกายกันนะคะ มีทั้งปั่นจักรยาน มีทั้งวิ่งนะคะ ก็สามารถมา ทำกิจกรรม เขาเรียกว่าอะไรกิจกรรม
ไป พักผ่อนตอนเย็นนะ
ใช่ กิจกรรม outdoor
อ่าไป
ไปเดี๋ยวนี้เขาจะมีทางม้าลายให้ข้ามนะคะ เดี๋ยวเราไปทางข้ามทางม้าลาย
จะเห็นได้ว่าหลังเนี้ยหลังแถวเนี้ยคนเยอะมาก
นี่ตรงแถวนี้คือแบบคนเยอะมากๆ
เฮ้ยเขาขายอะไรวะ ของเซลล์
อุปกรณ์เซลล์ ทอย
พอนะ
นี่เราจะ เข้าไปไหม
เข้าดิเข้า
จากที่เราดูกันด้านบนนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมที่เราสงสัยกันก็คือเขาเอาไว้เป็นจุดที่ว่าให้เป็น social distancing นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่เขาก็จะแบบให้อยู่กันแบบคนละจุดนะคะ
ตรงนี้ใช่เปล่าที่เขาใช้จัดคอนเสิร์ตอะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตนะคะ ที่
อ่า
สามารถเข้ามาดูกันได้ ถ้าสถานการณ์ปกติ โอ้ยคนเยอะมากเลย นี่ขนาดโควิดนะคะเนี่ย
เอาเด็กเด็กน้อยวิ่งหาเลยเด็กน้อยวิ่งหา
เดี๋ยวเราไปดู
เด็กน้อยมาหาแม่
ฮะ เดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันดีกว่าค่ะ คือท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ
อากาศสบายดีนะ
ใช่ อากาศเย็นสบายมาก
ลมพัด
คือเป็นเหมือนแบบ nature อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาตรงนี้ก็ได้ คนถึงเยอะมากๆ เขาอาจจะแบบ หลีกมาจากในเมืองกรุง เขาก็มาตรงนี้กัน
แต่ตรงนี้มันก็ไม่ห่างจากในเมืองเยอะนะแต่ว่ามัน
ใช่มันไม่ห่างจากในเมืองเลย มาไม่ถึง15 นาทีนั่งแกร็บมานะคะ นี่ตรงนั้นมีเรือใหญ่มากอ่ะ
แล้วเรือสินค้าเหรอ
น่าจะเรือสินค้าไหม บรรยากาศตรงนี้คล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ก็จะมีเรือสินค้าตรงนู้นแล้วก็ ฝั่งนู้นเข้าไปตรงนู้นหน่อยก็จะมีแบบเป็นโซนในเมือง
นี่เป็นตัวเรือนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน เขามีหมาด้วย
หมาใหญ่
หมาพันธุ์ตำรวจเนาะ
เออกัดไม่ปล่อยนะ เหมือนเขาจะมีเล่น โรลเลอร์สเก็ตด้วย
เขาจะมีสนามเต้นแอโรบิกหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าเป็นสวนบ้านเราก็จะมีสนามเต้นแอโรบิกแล้วก็จะมีแบบพวกโรลเลอร์สเก็ตแล้วก็
สเก็ตบอร์ดเนี่ย
สเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน เฮ้ยที่นี่มีแบบเด็กเต้น cover กันด้วยนะไม่ใช่แค่ที่ไทยที่นี่ก็มี
ที่นี่เขานักเต้นอยู่แล้ว
เนาะจริงเหรอ
เหมือนเขาตอนเย็นๆครับปกติอะ จะมีคนมาเล่นสเก็ตกันตรงเนี้ย
ที่นี่น่าเล่นมากเลยอ่ะ
ดูท้องฟ้าดิ
ใช่ท้องฟ้าแบบสวยมาก เฮ้ยแบบคนที่เล่นแบบนี้คือ มันลงไปมันก็น่ากลัวอยู่นะ เนี่ยคือความชันมันก็แบบ คนที่เล่นได้คือสุดยอดอะ
มันลึก มันลึกเลยฮะ
ตอนที่ดูในคลิปวิดีโออะมันไม่คิดว่ามันจะลึกขนาดนี้แต่พอมาดูของจริงอะ มันลึกอะ
อยากเล่นบ้างไหม
ขอเบสิกก่อนแล้วกัน นี่คือแบบคนเยอะมากๆ